เพื่อนครับ พบกับ wangkham family เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมนะครับ ร้านขายพันไม้ชื่อดังนะครับ ของบ้านด่านตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ชื่อร้านทวัชชัยพันไม้นะครับ เจดานะครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ มีพันไม้หลากหลายชนิดมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกนะครับ ไม้ประดับหรือไม้ยืนต้น ไม้ผล นะครับมีหมด นะครับ เดี๋ยวลงเข้าไปดูข้างในว่าเขาขายอะไรกันบ้างเราจัดมะพร้าวน้ำหอม4ต้นนะครับ
ห้าห้าไปเลย300
อ่ะ5ต้นเหรอ6 5 30เออใช่ไหม เอาไป5ต้นครับ เพราะเราเป็นคนชอบทานมะพร้าวน้ำหอมมากๆ โอเคครับ จะมีรถพ่อค้านะครับ มารับซื้อต้นไม้ไปปลูกต่อนะครับ สุดยอดเลย คือ อันนี้มะพร้าวเลยครับ มะพร้าวทั่วไป
ต้นเตี้ย
โอ้มะพร้าวต้นเตี้ยเหมือนกันต้นเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้200 บาท
ต้น200 บาท ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีความสุขครับพี่น้องได้พบ ต้นไม้ที่หลากหลายที่ต้องการ นะครับ ที่จะนำไปปลูกในที่ดินที่เขาถมไว้นะครับ ที่ประทับใจที่สุดก็คือมะพร้าวน้ำหอมครับผมเป็นคนมากินมะพร้าวน้ำหอมได้แล้วครับมันนี้ สุดยอดครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ได้ครับ ช่องน้อยๆเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมเดี๋ยวยังไงก็สิอัปเดตนะครับ การปลูกต้นมะพร้าวให้เบิ่งตลอดนะครับ ว่ามันสิโตขึ้นหรือมันสิบ่รอด <laughs> บ่แม่นมืออาชีพนะครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย